สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอเวลี่คลิปนี้เราก็มาดูคู่ล่าสุดที่แข่งก่อนสาวไทยของเราจะลงสนามกันครับ ก็คือบราซิลกับแคนาดา ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีกับแคนาดาจริงๆครับ สามารถเอาชนะบราซิลไปได้ สามต่อสอง เซต สุดปังมากๆ ซึ่งแคนาดากับบราซิลถือว่าอันดับโลกค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรเลย แต่แคนาดาทำได้ งานนี้ได้บวกคะแนนอันดับโลก สุดปังจริงๆครับ วันนี้สำหรับแคนาดาก็ต้องยอมจริงๆครับ มากันครบเครื่องในทุก skill เลย ไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือว่าเกมบุก เกมรับก็เหนียวแน่นมากๆ ในขณะที่เกมบุกค่อนข้างที่จะมีความแน่นอนและก็เด็ดขาด และอีก skill หนึ่งที่แคนาดาทำได้ดีงามมากๆเลยครับ ก็คือ skill การบล็อก วันนี้บล็อกหนาแน่นจริงๆ บล็อกบราซิลไปรัวๆเลย ก็ต้องปรบมือให้กับแคนาดาจริงๆครับ สาวๆ แคนาดาทำได้ สามารถเอาชนะทีมอันดับต้นๆของโลกได้ โค้ชนักกีฬา passion แรงกล้าจริงๆครับคว้าชัยไปครองในสนามที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ คู่ต่อไปไทยลงแข่งขันครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง รอเชียร์กันต่อครับ